สวัสดีค่ะทุกๆท่านที่ชื่นชอบนะคะการดูซีรีส์จีนโบราณค่ะแนวโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์นะคะตอนนี้มีโปรเจกต์ใหม่อีกหนึ่งเรื่องนะคะซึ่งก็โอ้โหเรื่องนี้บอกเลยว่านิยายต้นฉบับนะคะสนุกมากค่ะ Ru Meng Ling นะคะเอาภาษาอังกฤษและกัน Like a Dream นะคะ Like a Dream นะคะเรื่องนี้ แต่ละดีใจนะคะแค่เห็นว่าโอเคมีคนซื้อลิขสิทธิ์มาสร้างก็ดีใจแล้วนะคะแล้วพอมาเห็นพระเอกเนาะก็วางตัวนะคะเป็นคุณจางว่านวี่นะคะเพราะฉะนั้นน่าจะถ้าหวานเดาก็น่าจะเดาว่าลิขสิทธิ์อยู่ที่ Tencent Video นะคะแต่ณจุดนี้เขายังไม่ได้เปิดเผยว่าใครเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ค่ายไหนนะคะแต่ว่าเปิดเผยโปรเจกต์ชื่อขึ้นมาว่าเป็น Ru Meng Ling นะคะเรื่องนี้นะคะ plan ไว้จะมีทั้งหมด30ตอนด้วยกันค่ะพระเอกนะคะก็คือวางตัวก็คือคุณจางว่านวี่นั่นเองค่ะก็ส่วนนางเอกนั้นนะคะติดต่อไป2ท่านในตอนนี้ตามข่าวของวันที่23นะคะมกราคมที่ผ่านมานะคะของทาง 163.com นั่นก็คือติดต่อคุณหลี่ซินไปแล้วก็ติดต่อคุณเฉินตูหลิงไปนะคะโอ้โห สำหรับหวานแล้วเนาะหวานก็มีความรู้สึกว่าเรื่องนี้อยากจะให้คุณหลี่ซินแสดงนะคะเพราะว่ามีความเป็นนางเอกที่เดินออกมาจากนวนิยายต้นฉบับมากกว่าแต่ถ้าถามว่ามีความแตกต่างกันมากไหมระหว่างคุณหลี่ซินกับคุณเฉินตูหลิงก็จริงๆไม่ค่อยแตกต่างเนาะเพราะทั้งคู่ก็เป็นสาวในแนวที่สวยหวานนะคะแล้วก็มีดวงตาที่เป็นได้ทั้งอ่อนโยนแล้วก็เป็นได้ทั้งมารร้ายอ่ะเพราะว่าคู่นี้เคยเล่นบทโกงมาทั้งคู่นะคะอย่างหลี่ซินนั้นก็เคยโกงมาจากเรื่องอะไรนะจอมนางจรชนหน่วย11นะคะPrincess Agent นะคะที่เล่นกับคุณเจ้าลี่อิงนั้นก็คุณหลี่ซินเล่นเป็นตัวโกงมาก่อนนะคะส่วนสำหรับทางด้านของคุณเฉินตูหลิงนั้นก็จากเรื่องจันทราอัสดงนะคะก็มีความสายตาร้ายๆมาก่อนเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็จะมีความคล้ายๆกันเนาะก็แล้วแต่นะคะใครก็ได้อ่ะใครก็ได้เพราะว่านิยายต้นฉบับเรื่องนี้มันก็สนุกอยู่แล้วนะคะก็อย่างที่หวานเกริ่นไปนะคะด้วยความที่นิยายมันสนุกค่ะก็เลยคนจีนเขาก็รู้จักกันเยอะนะคะสำหรับเรื่องนี้ <laughs> ก็เอาเป็นว่านางเอกของเรื่องค่ะหลี่ชิงเจ้านะคะใครจะมารับบทเป็นหลี่ชิงเจ้าหลี่ชิงเจ้านั้นเป็นผู้ที่มีความสามารถมากๆนะคะแล้วก็เป็นตัวแบบนางเอกอะเป็นตัวเดินเรื่องค่อนข้างเยอะแต่ถามว่าถ้าเทียบกับบทพระเอกกับนางเอกก็น่าจะเป็นประมาณนางเอก 60% พระเอก 40% นะคะก็มีคนตั้งหน้าตั้งตารอเยอะนะคะก็แต่ว่าก็ไม่อยากจะคาดหวังเยอะอะเพื่อนๆเอาจริงนะเพราะว่าเห็นมาหลายๆเรื่องเช่นเดียวกัน <laughs> นิยายต้นฉบับโคตรจะโอ้โหโคตรจะโดนใจเลยนะคะกลัวจะโดนดัดแปลงไปเยอะแล้วก็ออกมาสู่สายตาผ่านทางละครได้แบบ กลัวจะผิดหวังนะคะแต่อย่างไรก็ตามเห็นแค่ชื่อเรื่องอย่างที่หวานบอกหวานก็ดีใจแล้วนะคะนางเอกของเรื่องนะคะหลี่ชิงเจ้าเนี่ยภายนอกแล้วนางดูโอ้โหสง่างามสูงส่งมากๆค่ะแต่ว่าในจิตใจนะคะมีความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญมากกว่านั้นอีกนะคะแล้วก็มีความโหดด้วยเอาจริงๆก็ถือได้ว่านะคะในเรื่องจะต้องเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากๆแล้วก็ต้องแสดงตัวว่าไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดนะคะในราชสำนักแล้วก็ในการต่อสู้ชิงอำนาจอะไรแบบนี้ค่ะเป็นตัวละครที่แบบมีความโปร่งใสมีความมีน้ำใจแล้วก็กล้าที่จะรักกล้าที่จะเกลียดนะคะมีการแยกแยะสิ่งที่ถูกออกจากผิดอย่างชัดเจนค่ะแต่ว่าน่าเสียดายนะคะถึงแม้ว่าจะเอาตัวเองเนี่ยพยายามหลีกมาให้ใสๆไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดเนี่ยแต่ก็ยังถูกดึงเข้าไปค่ะอยู่ในข้อพิพาทนะคะในท้องพระโรงคือในราชสำนักค่ะดังนั้นแล้วนะคะโอ้โหชีวิตของนางเอกของพวกเรานะคะหลังจากที่ตกเข้าไปอยู่ในวังวนของการแย่งชิงอำนาจในราชสำนักเนี่ยก็ต้องนะคะต้อง แสดงตัวออกมาว่าตัวเองนั้นโอ้โหตายละต้องเฟกออกไปค่ะเป็นการเขียนบทกวีนะคะอยู่ในโลกของบทโครงกรน่ะคือเป็นออกมาเป็นในแนวของบัณฑิตไม่อยากจะไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรนะคะ <laughs> แต่ก็มีความเรียกได้ว่าโอ้โหผ่านด่านเคราะห์เยอะเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในบทบาทของตัวละครหลี่ชิงเจ้านางเอกเนี่ยนะคะก็ถือได้ว่าจะต้องเป็นตัวละครที่ต้องได้นักแสดงที่มีความเชิดออกมาด้วยนะคะมีความสูงส่งก็อย่างที่บอกไปนะคะก็อย่างคุณหลี่ซินกับคุณเฉินตูหลิงนะคะทุกคนก็ต่างก็เล่นในบทราชสำนักที่มีตำแหน่งใหญ่โตมากันหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคู่นี้เป็นแบบเหมือนกับคู่แคนดิเดตที่สูสีมากๆเลยนะคะไม่รู้ว่าจะเคาะลงที่คนไหนนะคะหรือว่าจะเปลี่ยนไปเลยก็ไม่รู้ <laughs> เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเป็นชื่อของนางเอกสองคนนี้อยู่นะคะส่วนสำหรับพระเอกนั้นนะคะก็ตามข่าวคือยืนยันแล้วนะคะก็คือเขาวางบทเนี้ยเอาไว้ให้กับคุณจางว่านอี้ค่ะโอ้โหนะคะถือได้ว่าเป็นพระเอกที่งานชุกชุมสุดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็รอค่ะรอแค่รายชื่อนางเอกเท่านั้นนะคะเรื่องนี้นะคะคุณจางว่านอี้นั้นนะคะก็จะแบบเหมือนกับว่าจากเรื่องห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์เป็นต้นมานะคะเป็นเรื่องที่แบบพวกเราจำหน้าเขาได้ส่วนเรื่องอื่นๆนั้นก็เป็นเหมือนน้ำจิ้มอะมาเรื่อยๆนะคะทำให้เรารู้ว่าโอเคมีผลงานของคุณจางว่านอี้อยู่เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้นะแต่ว่าซางเฉียนนะคะจากห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นั้นเป็นอะไรที่โอ้โหค่ะจำได้กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะเขานั้นก็เรียกได้ว่าตอนนี้เป็นเหมือนไปเย่กวงนะคะคำว่าไปเย่กวงก็คือเป็นเหมือนกับพระเอกที่เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็เห็นหน้าบ่อยๆนะคะของ ของจีนน่ะก็คือในประเทศจีนก็เห็นคุณจางว่านอี้บ่อยเช่นเดียวกัน แล้วก็ยิ่งโปรเจกต์ที่เขาถ่ายทำเอาไว้ แล้วก็กำลังจะถ่ายทำนี่นะคะ ถ้าได้ on air ทุกเรื่องเนี่ยโอ้โหค่ะไม่มีที่ที่แบบว่า <laughs> ไม่มีที่อะไรที่จะไปกันเขาได้นะคะ คุณจางว่านอี้จะต้องแบบว่าโลดแล่นขึ้นมาอยู่ไอ้แถวหน้าของวงการบันเทิงนะคะ เป็นพระเอกที่ฮอตฮิตในอีกไม่ช้าไม่นานนี้นะคะ character ของพระเอกในนิยายเรื่องนี้นะคะ Ru Meng Ling เนี่ยก็คือว่าจะต้องแสดงทักษะที่มีความละเอียดอ่อนนะคะแล้วจะต้อง ยังไงดีล่ะ เขาเรียกว่าต้องเป็นพระเอกที่มีความอดทนอดกลั้น แล้วก็รักใคร่นางเอกมากๆ แต่ว่าเขานั้นต้องมีความน่ากลัวนะคะ มีความโหดเหี้ยมอยู่ในตัว แล้วก็เป็นตัวละครที่พระเอกโคตรจะเจ้าเล่ห์เลยค่ะ <laughs> ทุกคนจะต้องรักตัวละครที่เป็นพระเอกนี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าไม่ว่าเขาจะแบบโหดเหี้ยมกับใครก็ตามจะเจ้าเล่ห์เพทุบายกับแบบกลุ่มไหนก็ตาม แต่เขานี่ support นางเอกของพวกเราสุดๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องซึ่งทุกคนจะต้องประทับใจนะคะ ในตัวละครที่เป็นพระเอกของเรื่องนี้นะคะ ในนิยายต้นฉบับนะคะ เรื่องนี้จบดี happy มากๆค่ะ พระเอกกับนางเอกนี้เป็นโอ้โหคู่รักที่ ในยุคนั้นนะคะ จะต้องมีความอิจฉากันสุดๆนะคะ ไม่มีใครโค่นล้มคู่นี้ได้ในที่สุดแล้วอะนะคะ ก็เอาเป็นว่านะคะ เรื่องนี้โอ้โหต้องรอเคาะนะคะ ว่าคุณหลี่ซินหรือว่าคุณเฉินตูหลิงนะคะ ว่าสองคนนี้ใครจะได้มาเล่นเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้เป็นจีนโบราณนะคะ จีน costume โบราณค่ะ ก็ มาเชียร์กันหน่อยนะคะ อย่างคุณหลี่ซินนี่ก็มีประสบการณ์มายาวนานเนาะแล้วก็เป็นนางเอกมายาวนานนะคะ ความสวยก็อยู่ในลักษณะของสวยหวาน แล้วก็มีความแบบสวยแบบคลาสสิก แล้วก็คุณหลี่ซินเป็นคนที่เก่งมากๆเลยนะ คือเป็นแบบเป็นคนไม่กี่คนในประเทศจีนนะคะ ซึ่งได้ตำแหน่งเป็นเหล่าซือที่เป็น professional ในด้านของโอเปร่าจีนนะคะ ซึ่งก็เคยโอเปร่าจีนก็คือทางด้านงิ้วนี่แหละ ซึ่งถ้าคุณหลี่ซินเนาะไม่ตัดสินใจที่จะเดินมาในเส้นทางของการเป็นนักแสดงนะคะ เธอนั้นก็จะต้องเป็นเหมือนกับศาสตราจารย์ทางด้านของงิ้วจีนไปเลยนะคะ ซึ่งในตอนที่เธอเลือกเส้นทางสายนี้มีคนโจมตีด้วยนะ มีคนโจมตีคุณหลี่ซินนะคะ ที่ทำไมไม่ไปแบบว่าอนุรักษ์นะคะ อนุรักษ์ศิลปะของชาติประมาณนั้นน่ะ ไปอยู่ในสาขาที่เธอได้ในระดับที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องความชอบเนาะของแต่ละบุคคลใช่ไหมคุณหลี่ซินเขาก็อยู่ในวงการของศิลปะแบบนี้มา เพราะฉะนั้นเธอก็สวยงามนะคะ คนเราส่องกระจกแล้วตัวเองสวยแล้วก็มีความสามารถแล้วก็รักในเส้นทางนี้นะคะ เธอก็เลือกเส้นทางบันเทิงมันก็ไม่ได้ผิดอะไร เพราะว่าไอ้อย่างโอเปร่าจีนมันก็เส้นทางบันเทิงเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันคนละสายกับแบบนี้ มันคนละสายนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างพวกเราเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าค้นหาตัวเองเจอตั้งแต่ตอนเด็กๆเนาะตอนที่เริ่มเป็นวัยรุ่น แล้วส่องกระจกแล้วเห็นว่าตัวเองสวยตัวเองหล่อนะคะเนี่ยชอบคำนี้นะคะพอเห็นว่าตัวเองสวยตัวเองหล่อก็เข้าไปเลยค่ะ อยากเข้าวงการบันเทิงก็เข้ามานะคะ แล้วก็ คุณหลี่ซินเป็นผู้ที่มีความคล่องแคล่วทางการแสดงแล้วก็ตีบทแตกนะคะในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ส่วนคุณเฉินตูหลิงบ้างอามาเชียร์คุณเฉินตูหลิงบ้างนะคะ ก็เป็นดาวรุ่งในวงการบันเทิงจีนนะคะ หวานชอบแซวคุณเฉินตูหลิงว่าโอ้โห นี่เธอจะมีชื่อในทุกๆโปรเจกต์ไม่ได้นะ เพราะว่าเล่นมานะคะทุกนะคะทุกๆแบบว่าโปรเจกต์ที่มีชื่อเสียงแล้วก็ดาราหลาย ๆ ท่านอยู่ในนั้นเนี่ยต้องมีชื่อหนึ่งในนั้นคือคุณเฉินตูหลิงอยู่ด้วยนะคะ <laughs> ซึ่งณจุดนี้นะคะก็ทำให้เธอนั้นเป็นที่รู้จักในวงกว้างขวางขึ้นไปอีกนะคะ ก็ดีเนาะเป็นการเก็บประสบการณ์มาเรื่อยๆนะคะ ก็เอาเป็นว่าค่ะก็ทักษะการแสดงของคุณเฉินตูหลิงนั้นนะคะ ก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆเช่นเดียวกันก็ไม่ได้น่าเกลียดเนาะก็ตีบทแตกมาเรื่อยๆเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสำหรับเรื่องนี้ก็ใครก็ได้แหละระหว่างคุณหลี่ซินกับคุณเฉินตูหลิงนะคะ ก็ขอให้นะคะเคาะออกมาเร็วๆ แล้วก็เริ่มเปิดกล้องเร็วๆนะคะ จะได้ดูนะคะ Like a Dream นะคะเร็วๆนะคะสำหรับ Ru Meng Ling ค่ะเอาละค่ะ ทุกท่านที่ชื่นชอบนะคะ ดาราแล้วก็ชื่นชอบ ซีรีส์หรือว่านวนิยายต้นฉบับในแนวเนี้ยในแนวโรแมนติกอิงประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็เป็นแนวที่ต้องสู้กันด้วยกลยุทธ์นะคะในราชสำนักเพื่อที่จะแบบอยู่รอดให้ได้นะคะ แย่งชิงอำนาจกันเนี่ยก็ดูเรื่องนี้นะคะ รอชมค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ